เปิดภาพล่าสุด เจมส์ ธีรดนย์ บอกลาเอว 24 มีน้ำมีนวลขึ้นมาก สำหรับนักร้องและนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างเจมส์ ธีรดนย์ หรือว่าเจมี่เจมส์มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ ที่ปัจจุบันอายุ 26 ปีแล้ว แล้วถ้าใครที่เป็นแฟนคลับจะรู้ดีว่าเจมส์เป็นคนที่ทุ่มเทให้กับการทำงานหนักมาก ไม่ว่าจะได้รับบทไหนก็เต็มที่เสมอค่ะ อย่างก่อนหน้านี้เจมส์ถึงขั้นลงทุนลดน้ำหนักอย่างจริงจัง หลังต้องรับบทเป็นคนที่ผอมมากๆ โดยก่อนหน้านี้เจมส์ทำเอาแฟนๆอึ้ง หลังออกมาเผยภาพของตัวเองที่ซูบผอม พร้อมเอว 24 นิ้ว รีดน้ำหนักจนเหลือแค่ 47 กิโล เพื่อภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ 13 Lives ล่าสุดเจมส์ก็เซอร์ไพรส์แฟนคลับอีกครั้ง ด้วยลุคใหม่กับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาเป็น 62 กิโล บอกเลยค่ะว่าดูมีน้ำมีนวลขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แถมเอวยังขยายเป็น 26 นิ้วแล้วด้วย โดยเจมส์มาออกงานอีเวนต์และยังให้สัมภาษณ์ผ่านสื่ออีกว่า เพิ่มน้ำหนักแล้วไปออกหน้า เราเลยไม่ค่อยลงรูปเท่าไหร่ เพราะมันออกหน้า แล้วก็ไม่กล้าฉีดสารใดๆ เป็นสายธรรมชาติ ช่วงนี้ว่างๆก็เข้ายิมออกกำลังกาย ควบคู่ไปกับการทานอาหาร ลุคใหม่ดูหล่อแปลกตาไปอีกแบบเลยล่ะค่ะ แต่ไม่ว่าจะลุคไหนแฟนๆก็ชอบค่ะ